สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสุ่มชุดมะดาระนะครับ ชุดนี้ผมมองว่าแม่งโคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ ผมก็จะสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครั้งแรกก็จะสุ่มฟรีนะครับทุกคน ไปเลยดีกว่าว่าจะหมดกี่เพชรเริ่ม โอ้ครั้งแรกไม่ออก
ครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ผมเจ็ดขวบแม่ผมเคยบอกว่าให้หาไปเล่นด้วยกันจะได้ไม่เหงาไปครั้งหนึ่งเมื่อตอนผมเจ็ดขวบ บนโลกที่แสนกว้างไกลพวกเราเคยคิดว่าแค่ไป
เรียบร้อย ยังไม่ถึงอ่ะ
เรายังมีเรี่ยวแรงที่จะเล่นและเราเรียนรู้ได้โคตรไวแค่อายุสิบเอ็ดเราพ้นควันดื่มสุราและเมาไม้
โอเคเรียบร้อยทุกคนมา
ไม่ได้ร่ำรวยจึงต้องหางานสุดสัปดาห์เพื่อใช้จ่ายครั้งเมื่อผมอายุได้สิบเอ็ด
ตอนนี้ผมก็ได้มา สองร้อยหกสิบเจ็ดโทเค็นนะครับทุกคนผมจะแลกชุดนี้เลย นี่ใครมันเชิญมาเนี่ย
พ่อของผมก็ได้พูดบอกว่าหาภรรยาสักคนจะได้ไม่เหงาใจผมก็
ไอ้ โหมันสายเลยมา นี่นะครับทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยโหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะชุดเนี้
Oh man,
ย
should have finished those deep fried chicken wings from last night.
มันเท่จริงเท่จริงใคร